สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหมักหมูนะคะ หมักซี่โครงหมูอ่อนนะคะ เพื่อที่จะทอดนะคะ ค่ะ อันนี้ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ ค่ะ เราก็มีนี่นะคะ เราเทลงไปเลยนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ แต่เรามาโขลกให้ละเอียดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมไปโขลกพอหยาบนะคะ เทใส่เลยนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ เราใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เพราะว่าสีสันมันจะได้เหลืองสวยนะคะ เราใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ช้อนเล็กนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะคะ นะคะ เกลือนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ มือนะคะ ล้างสะอาดนะคะ หรือบางคนใส่ถุงมือก็ได้นะคะ สวมถุงมือลงไปค่ะ เวลาเราคลุก แต่นี่เราไม่ใส่นะคะ ถ้างั้นก็คลุกอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แต่จะให้ดีเราต้องนวดด้วยมือนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเข้ากันดีนะคะ เราไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยนะคะ ใส่เท่าที่เห็นนะคะ แล้วเวลาทอดออกมานะคะ เนื้อหมูจะเหลืองสวยนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ เราใส่แค่เกลือแล้วก็น้ำปลานะคะ ที่เราปรุงแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้สีหมูนะคะ สีของหมูนะคะ ที่เราทำออกมาสีจะสวยงามมากค่ะ จากนั้นก็พักเอาไว้นะคะ สักห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วก็นำไปทอดค่ะเราใช้เตาถ่านในการทอดนะคะ เวลาทอดก็ใช้น้ำมันค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนจัดนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะหมูค่ะ สีเริ่มสวยแล้วนะคะ ขึ้นเลยค่ะ น้ำมันเยอะเลยสีจะสวยนะคะ สีจะเหลืองสวยมากเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ สีจะสวยมากเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มีคำว่าติดตามนะคะ ท่านก็กดติดตามด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ หมูทอดที่สีสวยนะคะ สีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็กรอบอร่อยนะคะ ไม่เหนียวด้วยนะคะ ค่ะ เนื้อข้างในจะหอมนะคะ จะนุ่ม